สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้หมอชาตินะครับมาคุยเรื่องระเบียบกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ว่าด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านพุทธศักราช 2554 นะครับ ในประเด็นนี้นะครับหมอชาติจะคุยเรื่อง อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมนั้นจะสิ้นสุดสภาพเมื่อใด นะครับมีหลายคนหลายท่านนะครับบอกว่า จะให้อสมคนนั้นออก จะให้อสมคนนี้ออกนะจะออกได้อย่างไรนะครับจะบังคับข่มขู่ หรือว่าจะให้เขียนหนังสือลาออกหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับตามระเบียบกระทรวงสาธารณสุขนะครับว่าโดยอสมข้อที่ 24 นะครับอสมจะพ้นสภาพได้จะสิ้นสุดสภาพก็ต่อเมื่อนะครับ1ตาย2ลาออก3เป็นคนไร้ความสามารถหรือคนเสมือนไร้ความสามารถ และ4นะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด หรือผู้อำนวยการสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครแล้วแต่กรณีนะครับมีคำสั่งให้พ้นสภาพตามข้อ 26 นะครับ พี่น้องอสมครับพี่น้องอสสครับเราทำงานกันเราก็อยากจะ ให้พี่น้องเรามีความรักความสามัคคีกันนะครับในส่วนที่จะดูแลกันจะช่วยเหลือกันนะครับไม่ให้มีการเอาเปรียบซึ่งกันและกันนะครับก็อยากจะให้มีความสุขในการทำงาน นะครับดังนั้น การจะให้อสมลาออกหรือบุคคลใดจะให้อสมลาออกนั้นจะต้อง ดูไปตามระเบียบด้วยนะครับ ครับพี่น้องอสสอสมครับเรามาดูระเบียบข้อที่ 26 นะครับ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับหรือว่าผู้อำนวยการสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครนะครับ อาจจะมีคำสั่งให้อสมนั้นพ้นสภาพได้นะครับ แต่ ต้องปรากฏข้อเท็จจริงตามรายงานการตรวจสอบข้อเท็จจริงของคณะกรรมการอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะครับ ในวงเล็บหนึ่งก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับอสมนั้น ไม่เคยเข้าร่วมกิจกรรมด้านสุขภาพที่กระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานของรัฐจัดขึ้นโดยไม่มีเหตุผลหรือความจำเป็น นะครับต้องดูข้อนี้ด้วยนะครับ วงเล็บ2นะครับอสม ไม่รักษาจรรยาบรรณของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่ามีความประพฤติเสียหายที่อาจนำมาซึ่งความเสื่อมเสียของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ระเบียบนี้พูดถึงจรรยาบรรณของอสมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับคลิปถัดไปเดี๋ยวหมอชาติจะมาคุยเรื่องจรรยาบรรณของอสมมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับระเบียบกระทรวงสาธารณสุขนะครับว่าด้วยเรื่องของอสมปีพุทธศักราช 2554 นะครับที่หมอชาตินำมาฝากในคลิปนี้นะครับ หมอชาติได้ นำลิงก์นะครับมาวางไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะกดที่ลิงก์และก็เพื่อศึกษารายละเอียด เพื่อความเข้าใจนะครับเรื่องของระเบียบกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยอสม.ปี 2554 อีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่น้องอสสอสมที่เคารพทุกท่านครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสสอสมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ คลิปต่อไปหมอชาติจะคุยเรื่องระเบียบอสมเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าจะเป็นประเด็นไหนเรื่องอะไรเรามาฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ